HealthLink วันนี้ยังอยู่กันที่เรื่องของน้ำมันค่ะคุณผู้ชม ตอนที่แล้วเราได้บอกถึงปัจจัยการพิจารณาน้ำมันที่ใช้ประกอบอาหารทั้งสี่อย่างไปแล้ว คราวนี้ได้เวลาต้องลงมือทำอาหารจริงๆแล้วล่ะค่ะ ผู้เชี่ยวชาญแนะนำนะคะว่าวิธีที่ง่ายที่สุดในการเลือกน้ำมัน คือดูให้เหมาะสมกับความร้อนที่เราใช้ในการปรุงอาหาร
ก็อย่างที่บอกแล้วว่าถ้าเรามองในแง่ของการ การนำไปใช้นะนำไปใช้ถ้าเกิดเราใช้กับ ใช้กับการทำอาหารที่ ที่เรียกว่าไม่ไม่ต้องผ่านความร้อนสูงๆเนี่ย เราใช้ได้น้ำมันน้ำมันทุกชนิดเลยน้ำมันมะกอกก็ใช้ได้น้ำมันรำข้าวน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันหมูก็ใช้ได้เพราะพวกนี้มันไม่มันไม่มีผลอะไร
สรุปได้ว่าการผัดที่ใช้น้ำมันเล็กน้อยหรือว่าคลุกคลิกจะใช้น้ำมันชนิดไหนก็ได้ ส่วนการทอดอาหารที่ใช้น้ำมันมากหรือความร้อนสูงเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียส ไม่ควรใช้น้ำมันที่มีกรดไขมันไม่อิ่มตัวสูง เพราะจะทำให้น้ำมันเหม็นหืน เกิดควัน และเกิดความหนืด น้ำมันที่เหมาะสำหรับการทอดอาหารในลักษณะนี้ คือน้ำมันชนิดที่มีกรดไขมันอิ่มตัวสูง เช่นน้ำมันปาล์มหรือน้ำมันหมูแต่ไม่ใช่ว่าใช้น้ำมันถูกประเภทแล้วจะสามารถรับประทานได้ตามใจฉันนะคะ เพราะน้ำมันก็คือไขมัน รับประทานมากเกินไปก็จะส่งผลกระทบต่อสุขภาพได้เหมือนกันทุกชนิดค่ะ
แต่ก็เป็นห่วงว่า น้ำมันก็คือก็คือไขมันนะคะการที่รับประทานน้ำมันก็คือเราต้องได้ไขมันเข้าไปด้วย เพราะจริงๆแล้วอาหารทุกชนิดเนี่ยเรามีไขมันที่มันแทรกอยู่แล้วซึ่งเรามองไม่เห็นในเนื้อสัตว์ในถั่วในเนยนมเนี่ยมันมีไขมันอยู่แล้วถ้าเรากินน้ำมันเป็นเป็นช้อนๆแล้วหลายๆช้อนเนี่ยมันก็ต้องว่าเราเอาน้ำมันเป็น เป็นเยอะๆเข้าสู่ร่างกายทีละเยอะมันก็อาจจะ ไม่เหมาะกับคนบางกลุ่ม
น้ำมันทุกชนิดล้วนมีจุดเด่นและจุดด้อยด้วยกันทั้งนั้น แม้จะยังไม่มีผลการวิจัยที่ชี้ชัดว่าน้ำมันชนิดไหนดีต่อสุขภาพมากที่สุด แต่การเลือกบริโภคน้ำมันให้เหมาะสมกับลักษณะการปรุงอาหารก็ย่อมส่งผลดีกับร่างกายแน่นอน เพราะนอกจากจะปลอดภัยจากสารพิษที่เกิดขึ้นจากการใช้น้ำมันที่ผิดประเภทแล้ว ยังได้อาหารที่มีรสชาติดีอีกด้วยค่ะ ประกิจชนะสุมนถ่ายภาพ ภวนีแสวงสุข True for You รายงาน